สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สาม วิ่งรูด ห้า กับ แปด นะครับผม สำหรับ สาม ไม่มานะครับผม ก็มา ห้า กับ แปด นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สอง สี่ ห้า สี่ แปด เจ็ด สำหรับ สอง สี่ นะครับผมเป็นล่างนะครับผมชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ห้า สี่ เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่ แปด เจ็ด เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับ ห้า สี่ สี่ ห้า นะครับผมแล้วก็ แปด เจ็ด สำหรับ สาม ตัวนะครับผมแตกนะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม เจ็ด แปด สี่ ออก สี่ แปด เจ็ด ก็เข้าโต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมตามนี้นะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สอง ห้า สอง หก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แอดมินก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ห้า นะครับผมวิ่งรูด สอง แล้วก็ เจ็ด สำหรับ ห้า นะครับผม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก และก็ ห้า เก้า นะครับผม สำหรับสองนะครับผมจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหกกับสองเก้านะผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหกนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมีห้าเจ็ด สองแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม ห้าห้า สองสอง แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม เก้าสองศูนย์ แปดเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดหก หกห้าเก้า แล้วก็ห้าสองเจ็ดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ห้าวิ่งรูดสองกับเจ็ดนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้า หก ห้า เก้านะครับผม ห้า สาม ห้า หนึ่ง สำหรับสองนะครับผมมีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้านะครับผมตัวรองนะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สำหรับในชุดกันนะครับผมห้า เจ็ด สอง แปดแล้วก็เจ็ด เก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผมบางทีก็มาในชุดกันนะครับผม ห้า ห้า สอง สอง สำหรับสามตัวนะครับผม เก้า สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ